อ๋อโอเค กินข้าวหรือยัง อ๋อโอเคเดี๋ยวมีประชุมนะอย่าลืมประชุม
เรียกประชุมแต่เช้าเลยนะไอ้ห่า
หัวหน้าHR แม่งน่ารำคาญเลย เยอะชิบเป่งเลยเออ เออแล้ววันนี้เป็นไงบ้าง อ๋อ เออโอ้ก็เราบอกให้แพทย้ายมาอยู่กับเราไงเดินทางจะได้ไม่ต้องไกล สะดวกได้วย เพื่อเวลาเราจะได้กินข้าวด้วยกันเห็นไหม
เออก็ได้ก็ได้เขาอยู่กับเธอก็ได้
ครับน่ารักมากงั้นเดี๋ยวเขาไปช่วยเธอเก็บของพรุ่งนี้นะเห็นไหม
ได้พรุ่งนี้นะ
ครับ เออเออ ของที่เราสั่งมาได้แล้ว
เนาะ เอาได้อะไรอ่ะ
ไหน เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะว่ามันคืออะไร เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ดูอ่ะแม่งเป็นนาฬิกาเล็ก เล็กๆอะไรไม่รู้โคตรตลกเลย
เอ้าก็เธอสั่งอะไรไปอ่ะ
ตั้งนาฬิกานั่นแหละแต่มันนาฬิกาข้อมืออันนี้แม่งนาฬิกาแหวน เออ
ไม่เป็นไรเขาไปซื้อใหม่ก็ได้
จริงเหรอ
อืม
มันเดินซื้อให้เขาได้นะ
ได้
น่ารักที่สุด แพท
ฮะ
ฮัลโหลแพทได้ยินไหม
ฮัลโหล
เมื่อกี้ได้พูดอะไรปะ
ก็พูดไปแล้วไงตอนนั้นน่ะที่บอกไปอ่ะ
ตอนไหนนะ
ที่บอกว่าจะไปร้านนั้นไงจำไม่ได้หรอ ก็บอกเธอไปแล้วไง
อ๋อจำได้จำได้ ทำไมจำไม่ได้
อ๋อ โอเคสู่ที่นั่นนะ
ได้ครับได้ได้ได้
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ
เจ้าสายน้ำที่เย็นช่ำทำให้ใจผมชินและชา บทกวีที่เคยอ่าน มอบแต่คุณแค่เพียงผู้เดียว ดวงฤทัยไม่อาจ มองผู้ใดที่เพียงเดินผ่าน คุณที่เป็นทุกอย่าง จากวันนี้และตลอดกาล คุณที่เป็นความหวานที่มันดังขนม
ไปประชุม หัวหน้าเรียก
<sighs> งานหาอะไรเยอะแยะวะ สั่งกูอยู่นั่น น่าเบื่อสัส เฮ้ย เชี่ย อะไรวะ เพราะเหี้ยนี่หรอ แล้วมันใช้ไงวะ ไหนมาลองดิ ตอนนี้ 3:23 ไหนมาลองดิ ใช้ได้จริงปะ ไหนลองเพ่งพลังไปที่แหวนดิ เฮ้ย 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 สัตว์ เล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ปัญญาอ่อนชิบหาย มึงใช้ได้จริงไหมเนี่ย ลองเคาะดูดิ ไหน ดูดิ สรุปมันใช้ได้จริงปะเนี่ย เชี่ย แม่งของจริงว่ะ เมื่อไหร่จะมาวะ
โอ้ หาช่วยกูหน่อยดิ โอ้ยของมึงเนี่ย
เช้าแล้วตื่นได้แล้วเธอ
ฮะ
นอนดึกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยลุกเลย
ขอ5 นาทีได้ไหม
ไม่เอาไปอาบน้ำเลยเร็วๆไป
อืม
โอ้ย นอนดึกอีกแล้ว ตื่นสายตลอดเลยเนี่ย จะบ่ายโมงแล้วไม่อาบน้ำที เฮ้ยบอกให้ไปอาบน้ำทำไมไม่ไปอาบสักทีเนี่ยแล้วทำไม วางผ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออน่า
ไปอาบน้ำได้แล้วก็บอกตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะไปเนี่ย ขยะก็ทิ้ง เกะกะจังเลย
น่ารำคาญ
เฮ้ยเข้าห้องน้ำนานจังวะ จะเข้าห้องน้ำไปถึงไหนเนี่ย
น่ารำคาญจังวะเลิกบ่นได้ยังอ่ะ ฮะ
เอ้าก็เขาจะเข้าบ้างอ่ะ
เข้าไปดิโอ้
ก็เธอเข้ามาตั้งนานแล้วอ่ะ
บ่นจังเลย
เฮ้ยตั้มกูบอกกี่รอบแล้วเรื่องห้องน้ำอ่ะอย่าให้กูต้องบ่นได้ปะ
มึงจะอะไรนักหนาเรื่องห้องน้ำวะ
เอ้าก็คนมันใช้ร่วมกันปะวะก็ต้องช่วยกันดูแลดิ แค่นี้ทำไม่ได้หรอ
มึงจะอะไรนักหนาวะเรื่องแค่เนี้ย
เอ้าอย่าให้บ่นอยู่ได้ ก็ทำตัวให้มันดีๆได้ปะ
โอ้น่ารำคาญว่ะ
เฮ้ยเฮียตั้มกูแฟนมึงนะเว้ยคุยกันดีๆได้ปะสนใจกันบ้างหน่อยไม่ได้หรือไง
เฮ้ยมึงจะปิดทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยกูแฟนมึงนะเว้ยสนใจกันบ้างหน่อยไม่ได้หรือไงวะคุยกันดีๆก็ไม่ได้อะ แบบนี้แปลว่าไม่มีกูอยู่แล้วก็ได้ใช่ปะ
มึงจะไปไหนก็ไปเลยไปรำคาญแล้ว แพท ไอ้หยิบน้ำให้หน่อยดิ แพท กูทำอะไรลงไปวะ เอาวะ แม่ แม่ แม่ครับ ตั้มออกแล้วนะ แม่
มึงมาที่นี่ทำไม มึงมาทำเหี้ยอะไรป่านนี้ มึงมาทำไม
เอ้าพี่โกรธอะไรตั้มมันพูดดีๆก็ได้ปะ
ถามว่ากูโกรธกูโมโหอะไรเหรอ กูสิต้องถามมึง ไปมุดหัวอยู่ไหนมา หายไปไหนมา ตอนแม่อยู่โรงพยาบาล มึงไม่มาเยี่ยมแม่บ้างเลย ตอนแม่เสีย มึงก็ไม่โผล่หัวมา กูหวังว่ามึงจะกลับมารดน้ำศพแม่บ้าง แต่มึงก็ไม่มา
ใช่เหรอ
ล้มตัวลงทุกคืน อ่อนวอนดวงดาวให้ในตอนเช้า เรื่องนี้เป็นเพียงฝันไป เพราะฉันนั้นคงไม่ลืม แววตาของเธอคู่นั้น รอยยิ้มที่มันหายไป เธอรู้ว่าครั้งนั้นมันเป็นครั้งสุดท้าย คงทิ้งทุกอย่างเพื่อ